เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ ยังไงนะซีซั่น2
สวัสดีครับนะเอ๊ะ และน้องโอจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์ สัปดาห์นี้น้องโอจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ อ้าวน้องโอกำลังอุ่นบะหมี่อยู่เลยครับ
ใช่ครับนายเอ๊ะว่าแต่ถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอุ่นด้วยไมโครเวฟได้ไหมครับ
สามารถทำได้ครับ แต่ถ้วยบะหมี่ของน้องโอ๊ะต้องทำจากกระดาษสีขาวเคลือบหรือพลาสติกที่ไม่มีลวดลาย ไม่มีอลูมิเนียมฟอยล์หรือโฟมครับ และที่สำคัญควรอุ่นร้อนได้ที่ 800 วัตต์ไม่เกิน 2 นาทีนะครับ
ถ้าอยากอุ่นร้อนกว่านี้ควรใส่ภาชนะอะไรแทนดีครับ
อ๋อ ภาชนะที่สามารถอุ่นด้วยไมโครเวฟได้มีเซรามิก แก้ว ไม่ตกแต่งลวดลายด้วยสีเงินและสีทองครับพลาสติกประเภท PET และ PP ที่มีสัญลักษณ์รูปไมโครเวฟ กระดาษเคลือบแว็กซ์หรือกระดาษเคลือบพลาสติก ส่วนภาชนะที่ห้ามนำเข้าไมโครเวฟเด็ดขาด ได้แก่ภาชนะที่ทำจากอลูมิเนียมฟอยล์ โฟม โลหะทุกชนิด เพราะอาจทำให้เกิดประกายไฟลุกไหม้ รวมถึงกระดาษรีไซเคิล หนังสือพิมพ์ สารเคลือบที่อาจเกิดสารปนเปื้อนได้ครับ
อ๋อ งั้นโอใช้ถ้วยเซรามิกดีกว่าครับ
ใช่ละครับ ถ้าไม่แน่ใจใช้ถ้วยเซรามิกไม่มีลวดลายปลอดภัยที่สุดครับ ติดตาม เอ๊ะ ยังไงนะ สงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบ ได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast The Cube Podcast ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงครับ
อ๋อ เอ๊ะ ยังไงนะซีซั่น2